ตกเป็นประเด็นใหญ่มากว่าสัปดาห์นะครับ เกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรม ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าพรบฉบับสุดซอยหรือฉบับเหมาเข่ง ก็ทำให้สงสัยได้ว่าการร่างพรบฉบับนี้การเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชั้นกรรมาธิการมีเหตุผลคืออะไร เมื่อวานคุณสมฤทัยได้ไปคุยกับคุณประยุทธ์ศิริพานิช
ค่ะ
เจ้าของคำแปรยติเจ้าปัญหานี้ คุณประยุทธ์เล่าอะไรให้ฟังบ้างครับ
ก็ตอนแรกเนี่ยก็ถามคุณประยุทธ์ไปจากที่มีข่าวออกมา
ครับ
ตอนแรกเนี่ยดิฉันได้ข่าวมาบอกว่า มีการเรียกคุณประยุทธ์ ไปรับงาน ก็คือว่าคุณทักษิณเรียกคุณประยุทธ์ไปรับงานที่ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจโทรหาคุณประยุทธ์
ใช่
โทรไปก็บอกแกเลยทีแรกบอกว่า ขออนุญาตถามตรงๆ ก็มีข่าวว่าเนี่ยเรียกคุณทักษิณเรียกคุณประยุทธ์เนี่ยไป รับงานที่ปักกิ่งช่วงมิถุนายน
ครับ
คือเราก็มีการระบุ
ครับ ครับ
เวลาสถานที่ที่ชัดเจนไปเลย คุณประยุทธ์เลยบอกว่า ไม่ใช่ แกบอกว่า
ไม่ใช่ไปรับงานหรือไม่ใช่อะไร
ที่ปักกิ่งไม่ใช่ ตอนแรกแกก็สัพยอกบอกว่า เอ๊ะ เก่งจังเลย ทำไมรู้ขนาดนั้น
เออเออ
แต่ยืนยันว่าที่ไปครั้งนั้นน่ะ แกบอกว่าไปกับรองเจริญ ไปงานของสภา
อื ม
ไม่ได้เจอคุณทักษิณแต่คุยไปคุยมาปรากฏว่าแกก็เล่าเองเลย
อืม ครับ
แกบอกว่าแต่ผมไปเจอคุณทักษิณ
อ้าว
แล้วก็มีการขอจริง
ครับ
และแกก็เล่ามาเป็น
ใช่
ฉากๆ ต้องบอกว่าเป็นฉากๆเลย แกบอกว่าเจอกับคุณทักษิณเนี่ยที่ฮ่องกงเมื่อหลายเดือนที่แล้ว แล้วก็คุณทักษิณก็พอเจอหน้าก็บอกเลยบอกว่าพี่ยุทธผมอยากกลับบ้าน
ชัดๆอย่างนี้เลย
ชัดๆเลยค่ะบอกว่าแค่คุณทักษิณพูดแค่เนี้ย คุณประยุทธ์บอกว่าผมก็รู้แล้วว่าผมจะต้องทำยังไง
อ่า
ซึ่งถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็ต้องหมายความว่าการกลับมาเนี่ยต้องกลับมาตามช่องทาง และช่องทางที่จะกลับมาได้ก็ต้องเป็นนิรโทษกรรม
แล้วทำไมต้องเป็นคุณประยุทธ์ทำไมไม่เป็นคนอื่น
คุณประยุทธ์พยายามจะเล่าว่าเขาสนิทกับคุณทักษิณมาก
อ่า
บอกว่ารู้จักกับคุณทักษิณมาตั้งแต่สมัยหลายสิบปีที่แล้วตั้งแต่คุณทักษิณยังเป็นตำรวจติดตามรัฐมนตรี คุณปรีดาพัฒนถาบุตร
ครับ ครับ
แล้วก็คุณประยุทธ์บอกว่า รู้จักมาตั้งแต่คุณทักษิณยังไม่มีฐานะ
อ่า
จนกระทั่งคุณทักษิณมีฐานะ
ครับ
ดิฉันก็สงสัยว่า ฐานะเนี่ยหมายถึงฐานะทางการเมืองหรือเปล่า
อ่า
คุณประยุทธ์บอกว่าไม่ใช่ หมายถึงฐานะทางเศรษฐกิจ
รู้จักตั้งแต่จนยันรวยใช่ไหมอ่า
ใช่ คุณประยุทธ์บอกว่าหลังจากที่คุณทักษิณรวยแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ
คุณทักษิณก็โทรมาปรึกษา ก็คือมาปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายตลอด คือก็มีทั้งการไปมาหาสู่แล้วก็การโทรมาประจำ
ครับ
มาปรึกษาในข้อกฎหมาย แล้วก็เรียกว่าใช้บริการกันมาตลอด
อืม
พอตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ยคุณทักษิณชวน
อืม
แต่คุณประยุทธ์ตอนนั้นยังติดอยู่กับคุณบรรหารยังมาไม่ได้ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่
อ่า ครับ อ่า
ก็เลยยังไม่ได้มาค่ะ แล้วก็เพิ่งมาช่วงพลังประชาชน
จน อ่า
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า ปกติคนที่รัฐบาลจะใช้งานกับด้านกฎหมายเนี่ยมีหลายคนแต่ทำไมครั้งนี้ถึงจะเป็นคุณประยุทธ์เพราะว่าคุณประยุทธ์เองเนี่ยก็ไม่ได้เอาจริงๆก็คือไม่ได้ใหญ่อะไรมากในพรรคเพื่อไทย
ใช่ตอนแรกไม่ค่อยมีคนรู้จักด้วยซ้ำ
เป็นคนที่โนเนมด้วยซ้ำไปถ้าเกิดพูดถึงคนที่อยู่ในพรรคกลุ่มการเมืองนี้มาเนี่ยแต่สุดท้ายคุณทักษิณกลับเลือกใช้คุณประยุทธ์
ค่ะ ต้องบอกว่านอกจากคุณประยุทธ์เนี่ย
ครับ
มีใครที่จะกล้าดันแบบนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่ารู้ว่าถ้าดันไปก็โดนอ่ะ คืออย่างคุณประยุทธ์เองเนี่ยหลังจากที่เขาเสนอร่างนี้เข้ามาเนี่ยตอนนั้นมีข่าวเลยบอกว่า3 วันหลังจากนั้นเนี่ยเขาปิดมือถือเลยนะเพราะว่ายังไงโดนลุมแน่ๆแล้วก็
อ่า อ่าใช่
คุณประยุทธ์ก็ยังมาเล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากเขาปิดมือถือไป3 วันเนี่ยหลังจากนั้นผ่านไปก็คือรวมแล้วประมาณ5 วันเนี่ยคุณทักษิณโทรมา
อ่า
แล้วก็โทรมาให้กำลังใจ
อืม
บอกว่า พี่ยุทธผมเห็นแล้วนะผมเห็นพี่ทำงานหนักผมให้กำลังใจพี่นะซึ่งเขาบอกว่าคุณทักษิณพูดสั้นๆแค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าหมายถึงว่าเห็นด้วย
อ่าครับ ครับ อ่า คุณทักษิณหนุนเต็มที่
ค่ะ
ดังนั้นคำตอบของคุณประยุทธ์เนี่ยก็น่าจะตอบคำถามสิ่งทั้งหมดได้ว่าพรบฉบับแปรยติเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร
ค่ะ
แล้วใครเป็นเจ้าของกันแน่ แล้วที่แน่ๆครับอนาคตจะออกเป็นยังไงเราคงเห็นชัดกันอยู่แล้วครับ